สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่สุขภาพนิดนึง เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำจากปลาไม่ทอดไม่ย่าง เราจะใช้วิธีการนึ่งแทนนะคะ นั่นก็คือเมนูปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบก็จะต้องประกอบไปด้วยปลาทับทิมเราใช้หนึ่งตัวเอามาแต่เนื้อนะคะ ส่วนก้างเนี่ยเอาไว้ทำน้ำสต๊อกหรือว่าจะเอาไว้ทำพวกต้มยำก็ได้นะคะ เครื่องต้มยำหนึ่งมัดค่ะที่เขาขายตามตลาดก็จะประกอบไปด้วยตะไคร้เนี่ยสามต้นค่ะหนึ่งแง่งหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดประมาณ หกถึงเจ็ด ใบค่ะ ขิงคื่นช่ายค่ะ กระเทียมแล้วก็พริกแดงเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะ อันนี้เป็นโชยุญี่ปุ่นนะคะ ของยี่ห้อทาคุมิ อันนี้เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราเอามาทำปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าซอสเขามีความกลมกล่อมอยู่แล้ว แล้วก็ซอสหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาค่ะ วัตถุดิบหลักๆมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะทำตามก็จะได้สามารถเปิดสูตรทำตามได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำตะไคร้ข่ามาทุบมาบุบให้เขาพอแตกนะคะ แล้วก็ขิงเนี่ยเราก็ซอยเขาเป็นเส้นๆค่ะ ขิงเนี่ยขิงซอยเนี่ยเราจะใช้ทั้งในตัวน้ำซอส แล้วก็ใช้ตอนที่เราจะเอาไว้สำหรับโรยหน้าปลาของเราด้วยนะคะ ซอยให้เขาบางๆเลยค่ะเพื่อนๆเวลารับประทานเนี่ยมันจะได้ไม่ออกรสที่จัดจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเทียม กระเทียมที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นกระเทียมจีนนะคะ กลีบของเขาจะใหญ่ เวลาที่เรานำมาแต่งหน้าปลานึ่งของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างสวย แต่ว่าถ้าใครชอบกลิ่นแรงๆเลยนะ สามารถใช้เป็นกระเทียมไทยได้ กระเทียมจีนกลิ่นของเขาจะอ่อนกว่านะคะ แล้วก็สไลด์เป็นแว่นๆแบบนี้เลย ส่วนพริกเนี่ย พริกที่เราใช้เป็นพริกแดงนะคะ พริกแดงจินดา เราก็จะสไลด์เขาให้เป็นเฉียงๆแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมจานปลาของเรากันค่ะ ปลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปนึ่งก่อนนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะใช้ปลาทั้งตัวก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่ว่า เราสะดวกที่จะรับประทานปลาแบบที่ไม่ต้องมานั่งแกะ ต้องมานั่งใช้มือจับแกะก้างอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราก็เลยเฉือนเอาเฉพาะเนื้อออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใช้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนพุง ส่วนตัว ส่วนไหนเราใช้หมดเลย เหลือแค่กระดูก อ่า กระดูกปลาก้างปลาแค่นั้นเองนะคะ เรียงปลาใส่จานเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาวางตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดกันค่ะ ของพวกนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ปลานึ่งของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เขาจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาค่ะ ตะไคร้เนี่ยฉีกให้เป็นเส้นๆเลยนะ ตอนเราบุบเราบุบให้เขาแตกแล้ว เราก็ฉีกให้เขาเป็นเส้นๆเลยค่ะ ก็เช่นกันนะ หักเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็วางให้กระจายอยู่ทั่วตัวจานปลาของเราเลยนะคะ ใบมะกรูดก็โรยเลยค่ะ โรยให้ทั่วๆได้เลย บางคนไม่ชอบรับประทานปลาเพราะว่าไปเจอปลาที่คาวนะคะ ก็วิธีนี้เนี่ยช่วยได้อย่างแน่นอนเลย ปลาของเราจะหอมกลิ่นสมุนไพรด้วยนะ เวลาที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเขาไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางไฟแรงเลยนะคะ ใช้เวลาเนี่ยเพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูเพราะว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแต่ละคนหั่นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะบอกเวลาที่เป๊ะๆก็ไม่ได้ ถ้าใครหั่นชิ้นใหญ่เนี่ยก็นึ่งให้นานหน่อย ใครหั่นชิ้นเล็กก็นึ่งสักพักก็คอยเช็คดูนะคะว่าสุกดีหรือยัง อย่าให้สุกเกินไปเดี๋ยวมันจะแข็งนะคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาของปลาแบบนี้นะคะ เราก็จะยกเขาออกมาจากลังถึงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยออกจากตัวจานปลาของเรานะคะ เราจะไม่ใส่พวกนี้ลงไป เราแค่เอาเขาไปนึ่งด้วยเพื่อให้ดับกลิ่นคาวเฉยๆนั่นแหละค่ะ แล้วเพื่อนๆสังเกตนะคะ เวลาที่เรานึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในจานปลาของเราจะมีน้ำอยู่ ปลาเขาจะคลายคายน้ำออกมานะคะ แล้วก็เทน้ำตรงนั้นทิ้งได้เลย เดี๋ยวเราจะ พัก เอ่อ ไม่พัก เราจะมาแต่งหน้าปลากันค่ะ การแต่งหน้าเนี่ยก็ใส่ ขิงซอย กระเทียมซอย แล้วก็พริกซอยลงไปได้เลยนะคะ เราจะเรียงยังไงก็ได้เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เยอะๆได้เลยนะ เพราะว่ามันอร่อย ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่ให้พอมีกลิ่นมีรสก็พอนะคะ อย่างที่บอกอะนะว่าขิงซอยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเอามาไว้ในปลาจานปลาด้วยแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำซอสนะคะ พักส่วนของปลาไว้ก่อนค่ะ คราวนี้พักในพักในส่วนของปลาจริงๆนะเราจะมาตั้งกระทะใช้ไฟแรงนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนจัดๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตั้งทิ้งไว้สักพักน้ำมันก็จะเริ่มร้อนจัดแบบนี้ เราก็จะเอาน้ำมันร้อนๆเนี่ยนะคะ มาเทราดลงบนผัก บนขิง บนพริก บนกระเทียม แล้วก็บน ใบขึ้นช่ายอะนะคะ ราดลงไปเลย ราดลงไปนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งน้ำมันให้อยู่กับปลาเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะ แล้วเราก็นำเอาน้ำมันเนี่ยไปเทออกนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะไปทำตัวน้ำซอสกันค่ะ ซอสซีอิ๊วเนี่ยนะคะ เราก็จะเทขิง เทโชยุญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เท น้ำตาล ซอสหอยลงไป เครื่องปรุงรสที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะคะ จริงๆในส่วนของซอสเนี่ยเพื่อนๆสามารถกำ- กำหนดอัตราส่วนเองได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสชาติแบบไหน อย่างของเราวันนี้เนี่ยเราจะใช้ ซอสที่ เป็นโชยุญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ยี่ห้อทาคุมินะเพื่อนๆ คือมันเป็นซอสที่ค่อนข้างอร่อย รสเนี่ยมันกลมกล่อมนะคะ เวลาที่เรานำมาทำตัวน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ย เราจะชอบใช้ของยี่ห้อนี้นะ อันนี้แค่มาบอกเฉยๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าอะไร แค่ ใช้อะไรแล้วชอบก็เลยเอามาแนะนำต่อเพื่อนๆเท่านั้นเอง แต่ก็อย่างว่าแหละบางคนก็ชอบรสชาติที่แบบไม่เหมือนเรานะ ก็จะว่ามัน มันเหม็นบ้าง มันหอมบ้าง ต่างกันไป แล้วแต่คน แล้วแต่สะดวก จากนั้นเนี่ยเราใส่เครื่องทั้งหมดลงไปนะ เราก็ใส่ขิงซอยที่เราเหลือเอาไว้ลงไปด้วย เราก็ตั้งไฟเลยใช้ไฟปานกลางเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราเติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปด้วยนะ เป็นน้ำที่ล้างถ้วยถ้วยโชยุนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจนกว่าซอสเนี่ยเขาจะเริ่มมีความข้นขึ้นมานิดนึง ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เราก็นำน้ำซอสเนี่ยมาเทราดลงไปในจานปลาของเราได้เลยนะคะ เราจะราดลงไปโดยจะใส่ขิงที่เราใส่ในซอสด้วยก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้อย่างวันนี้เราไม่ได้ใส่เพราะว่าในตัวจานของเราก็มีขิงที่เราเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วของเราในวันนี้นะทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆแล้วก็สูตรนี้เนี่ยอร่อยนะเขาจะมีความนัวความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ เด็กๆรับประทานได้ผู้ใหญ่รับประทานดี เพราะว่าพริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เอามาแต่งให้เขามีสีสันนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนชอบรับประทานปลาเนี่ยก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันดูนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ